ครับตอนนี้ก็เราจะเดินทางไปไหนครับ
อ๋อตอนนี้ ตอนนี้เราจะไปกันที่ งานของอาจารย์ของพวกเราครับ
งานแต่งนะ
ตอนนี้ ใช่ครับงานแต่งครับเดี๋ยวเราไปถามดีกว่า เฮ้ยว่าไงมั่ง ไปไป เราต้องถามกับคุณเหมาดีกว่า เออ
เย้
เออ เราต้องไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์กันคุณเหมาหน่อย
ขับรถเร็วไปจังวะ
แล้วขอสัมภาษณ์ครับว่าจะไปไหน
ไปไหนครับ
ตามมันไปครับอ๋อ
มันได้ยินเหรอวะ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์แล้วไปไหนกันนะ
เราจะพาไปวัดตะกั่วฮะ
อ๋อ มันคืองานอะไรครับ
งานแต่งของอาจารย์
อ๋อ
สุดที่รักครับผม
ใช่ครับ
อ๋อครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราถึงอยู่เราอยู่ที่ไหนครับ เดินมาถึงหน้า
มึงเป็นเหี้ยอะไรเมื่อกี้
ไอ้ดูมันกลส้นตีน
เอาเอามึงคนเดียว
ไปถ่ายข้างหลังก่อน
ไป นี่ถามเบนซ์เนี่ย ไปไหนกันไปไหนกัน
เราไปงานแต่งครับ
อ่าแล้วไอ้เหี้ยกางเกงแดงนี่มันใครวะ
เก่งครับผู้ชาย
อ๋อ อ๋อ เป็นไงครับ สนุกไหม
ยังไม่ถึงเลย
อ๋อยังยังไม่
ข้าวเห็นรถสิบล้อไหมไอ้สัตว์
โอ้ยเห็น
ก็แค่สิบล้อครับ ไม่ชนเราหรอก
สิบล้อไม่เป็นไรหรอกเราบวกเราก็เจ็บ อ๋อ อากาศดีมากวันนี้แต่ตอนเช้าไม่ดีเลยฝนตกลุยฝนกัน
ทำไมอ่ะ
ตีนฮะ วันนี้ก็จบ เอ่อจบ part แรกครับ
ไปต่อกันที่งานดีกว่า
ใน ไปต่อนี่งานฮะ
อ่าครับผม
โอเค โย่เหมาเป็นไง
กี่ฝาครับกี่ฝา
ตอนนี้นะครับ
กี่ฝา
เรามาอยู่ที่งานแล้วครับ
สามสามแล้วกันโดนอีกสัตว์
อืม
ก็
มึงแดกเดียวดิ
เห็นเจ้าสาวแล้วครับ
กูว่า
มึงจะมุดไป
และ
สมาชิกโต๊ะพวกเราเนี่ยครับ มันมีสองคนที่ครับแม่งเสือกไม่นั่งครับ
นี่ โอ้แล้วสองคนนะ
ส่วนยาจานอยู่
แล้วแล้วใครชุดสีเหลืองครับ
ใครก็
คือสีเหลืองป้าแป๋วฮะ
นี่เป็นการกินข้าวของของนายวิสรุตนะครับดูครับ
เขาเวลาเขาเวลากินเขาต้องก้มหน้าครับ
นั่นแหละข้าวเนี่ย
กำมอง หาหน้าครับ
ตัดหลงเลย
เกือบออกเกือบออกบ้านแพ้วเลยทีเดียว
อื ม
เกือบเข้าสู่ลาดลี
น่าสงสาร
น่าสงสารเป็นคนนำทาง
ใครพาหลงครับ นี่ครับไอ้
พาหลง
สองตัวหา
ไอ้สองตัวไอ้สองตัว
มันพาหลงนะ
แนมน้องเกมตัววัดครับ
คุณคิดยังไงที่ทุกคนเขาเรียกว่าคุณว่าเกมสุวัสดิ์ครับ
พี่กู
อ๋อโอเคครับ
แล้วนนท์มีทำไมไม่มีครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไอ้เฮียนี่แดก
แดกอย่างเดียว
แดกแบบแบบแบบแดก
นาเซิร์ชไม่มา
ไอ้เซิร์ช
ไม่ไม่ไม่
โอ้ช่างแอร์
ใช่ไง
ไอ้นะเซิร์ชเราไม่มานะเซิร์ชเรามีงานยุ่ง อยู่นะอยู่นะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เงียบหน่อยเนาะ เรายังป่วนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเรามาไม่ทัน
มึงชอบสไตล์
เด็ก
มึงชอบแบบนี้ใช่ไหมมึงอ่ะ
เฮ้ยโป๊เป้หวยตั้ง
เออ
<laughs>
ตรงไหนดูหญิง
เสื้อเทาก็ได้
ถ่ายดิ
ไม่ไม่ไม่
แล้วจะโดนแบนก็เปล่า
ทำไมน้ำเขียวมันเปรี้ยว
ใช้ฝั่งนี้อ่ะใช้ฝั่งนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไมน้ำเขียวมันเปรี้ยว
ดูดูเวลากินน้ำเขียวต้องกระดกเยอะ
เป็น
อันนี้มาไม่ถึงห้านาที